กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ผมขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับพศจุดจุด ท่านประธานที่เคารพครับ กองทุนให้กู้ยืม เพื่อการศึกษานั้นเนี่ย ต้องกราบเรียนว่า ที่มาที่ไป มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ให้เริ่มดำเนินการกองทุนในลักษณะให้เงินกู้ยืมกับนักศึกษาตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติกระทรวงการคลัง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านประธานที่เคารพครับ และมีการประกาศใช้ ราชพระบัญญัติกองทุน เงินให้กู้ยืมพศ ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ซึ่งในขณะนั้นท่านประธานคือครูแก้ว เป็นผู้แทนราษฎรสมัยที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประกาศใช้ ท่านประธานคงจะจำได้ว่าท่านเป็นคนหนึ่ง ก็ต้องขอชื่นชม ที่มีส่วนร่วม ประกาศพรบฉบับนี้ ท่านประธานครับ โดย หลักการ คือมีอยู่สี่ประเด็นด้วยกัน เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่นักศึกษานักเรียน ที่ขาดแคลน ทุนและทรัพย์ ประการที่สอง เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่นักเรียนหรือนักเรียนที่ศึกษาในสาขาวิชา ที่เป็นความต้องการ หลัก ซึ่งมีความชัดเจน ของการผลิตกำลัง คนและมีความจำเป็น ต่อการพัฒนา ประเทศ ประการที่สาม เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่นักเรียนหรือนักเรียนที่ศึกษาในสาขาวิชาที่ขาดแคลน หรือสาขาวิชาที่กองทุนส่งเสริมเป็นพิเศษ ประการที่สี่ กู้เงินเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศ ท่านประธานที่เคารพครับ ในขณะนี้นั้นมีนักศึกษาที่กู้ยืมเงินประมาณหกล้านคน แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานที่เคารพ ขณะนี้ได้มีการใช้เงินคืนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีโอกาสจะใช้คืน แต่อย่างไรก็ตามครับ วันนี้เนี่ย การศึกษา เป็นคลังสมองของประเทศ เป็นทรัพยากรของประเทศ บุคคลที่เกิดมาแล้วตามมาตราสิบห้านั้นเมื่อเป็นบุคคลย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่พื้นฐาน แต่อย่างไรก็ตามครับ ปัญหาต่างๆนั้นซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งไป อบรมสัมมนากับผู้ปกครองนักเรียนที่ขอกู้ยืมเงิน ท่านประธานทราบไหมครับว่า ผู้ปกครอง ที่มารายงานตัว มาความคิดเห็นนั้น มาสมัคร ไม่มีรองเท้าใส่ครับท่านประธาน ผมถามว่านี่ผู้ปกครองไม่มีและนักเรียนจะมีได้อย่างไรก็แสดงว่ายากจน จึงเห็นด้วยว่าพรบฉบับนี้ควรจะเปิดโอกาส ให้ทุกคนที่ขาดแคลน มีสิทธิ์อันทัดเทียมกัน แต่ท่านประธานครับขณะนี้ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีผมนั้นเนี่ย ท่านทราบไหมว่ากู้ยืมยากมากกติกายากมาก ดังนั้นผมอยากให้กติกานี่ง่ายขึ้น ประเด็นที่นักศึกษา ได้กู้ยืมไป ไม่มีงานทำ ครอบครัวเดือดร้อน ต้องถูกฟ้องร้องถูกบังคับคดี แม้แต่ผู้ค้ำประกันซึ่งไม่ใช่ญาติอาจจะเป็นบุคลากรเป็นครูเป็นอาจารย์ อยากเห็นลูกศิษย์มีอนาคตไม่มีเงิน ก็มาเซ็นรับรองให้ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า อยากเห็น ว่า นักศึกษานักเรียนซึ่งเป็นทรัพยากรของประเทศนั้น ได้รับการ เรียนได้รับการอบรมอย่างทัดเทียมกัน ถ้าหากบุคคลใดที่ไม่สามารถซึ่งไม่มีงาน ไม่มีงาน ผมคิดว่า ควรจะยกเลิก ดอกเบี้ยก็ดีหรือเบี้ยปรับก็ดีควรจะยกเลิก ซึ่งในขณะนี้ปัจจุบัน รัฐบาล กู้เงินมา สามจุดสามสาม ล้าน เอามาแจก ถามว่าวันนี้เนี่ยเงินจำนวนไม่มาก กับเยาวชน กับทรัพยากรของประเทศในอนาคต ถือว่าเป็นคลังสมอง ควรจะยกเว้นหรือควรจะ ปรับโครงสร้างซึ่ง ไม่ต้องมีดำเนินคดี ท่านประธานครับ โดยเฉพาะสายอาชีวะนั้นเขาเรียกอาชีวะสร้างชาติ ท่านประธานครับ ไม่ว่าอุปกรณ์ต่างๆก็มาจากสายอาชีวะหรือสายบริการ คนที่เรียนจบผ่านมัธยมมาแล้ว ซึ่งมีทุนน้อยส่วนใหญ่ก็จะมาเรียนอาชีวะ หรือเทคนิค หรือวิชาชีพ ในสายปฏิบัติการ จึงอยากเห็นว่าบุคคลดังกล่าวนั้น ควรจะรับการ เรียนฟรี และ ถ้าไม่มีทุน ก็ควรจะมีเงื่อนไข ให้ง่ายกว่านี้ ผมเห็นด้วย กับที่ ท่านผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไป จำนวนมากแล้วนั้น สนับสนุน ให้พระราชบัญญัติดังกล่าว ฝากคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้ก็หวังว่า ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติคงจะ กรุณา ลงมติเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเนี่ยผมจะมีความผูกพันกับสายปฏิบัติการคือสายชีวะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ วิไล และเอกเอกชนอีกประมาณ ห้าร้อย วิไล ถามว่า คนที่เข้า เรียน สายปฏิบัติการคือ ส่วนของอาชีวะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็น คนมีรายได้น้อยครอบครัวยากจน ไม่มีเงินไม่มีทุน ก็อยากจะฝาก ท่านประธาน ถ้าหากว่า ผมได้มีโอกาสเป็นกรรมาธิการ ข้อเรียกร้อง ของท่านสมาชิกทุกท่าน ผมจะนำไปปฏิบัติและแก้ไข ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับพี่น้องประชาชน ที่ขาดแคลนทุน และให้มีโอกาสทัดเทียมกันเพื่อสร้างชาติถ้าหากว่า ท่านปฏิเสธ สายปฏิบัติการซึ่งเป็นสายที่สร้างชาติไม่ว่าทุกอย่างทุกอาชีพไม่ว่าเครื่องยนต์ไม่ว่าเครื่องไฟฟ้าหรือที่ท่านประธานพูดนี้ก็มาจากสายอาชีวะ ก็กราบขอบพระคุณท่านประธาน ด้วยความเคารพครับ
ขอบ